ตอบแหกปากกันด้วยนะท่าน
ถ้าเกิดว่าใครโดนยิงก่อแตกหรือเจ็บอะไรบอกเลยนะจะได้จะได้ไอ้นี่พูดเยอะ พูดกันเยอะ
มามา
ไปลุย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 
รอรอค่าเก็บระเบิดก่อนท่านรอค่าเก็บระเบิดก่อนเดี๋ยวท่านไป
มา ได้เลย
ทำเนินเลยท่าน
ฝั่งเขานะ ไวๆนะไวๆนะฝั่งเขานะ
ได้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 ค่าเก็บอยู่
ไวเลยนะไวเลยนะ เราต้องไปก่อนเลย
ไปไหนอะขวาปะ
ทางขวาทางขวาท่าน ข้ามเลยนะ เจอเจอ โดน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 เจ็บเจ็บ โดนอีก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 โดนสองเม็ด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 
มีซ้ายสองนะมีซ้ายสอง
ดันได้บ้านสามเม็ดสามเม็ดแล้วดัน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 ขวาดันขวาดันขวา
ไปเลย
ดัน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 
เอาซ้ายเอาซ้ายเอาซ้าย โดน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 
ข้าปิดให้ข้าปิดให้
ข้าโดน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 
ข้าปิดให้มาเชปล่อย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 มาเชข้าปิดเองข้าปิดเองมาเชเนี่ยข้าปิดแล้ว
ธนูอยู่ขวาดันดันดันขึ้นบ้านมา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 ขึ้นบ้าน
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยตายแล้ว
โดนโดนโดน
มาขึ้นบ้านมาขึ้นบ้านมา โดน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 
เฮ้ยคอแตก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 คอคอคอไอ้เหี้ยกูลืมมาเกาะลากเข้า
อย่าแยกกันพวกเราอยู่ไหนเนี่ย
ข้าอยู่ข้างหลังข้าอยู่กอดกอดข้าแตก
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเจ็บเจ็บเจ็บ
ธนูเจ็บมากอ่ะ
เฮ้ย
เจ็บอีกเจ็บอีก
ตาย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 หนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ได้หนึ่งได้หนึ่งอ่ะได้หนึ่งอ่ะ
โดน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 อีกโดนอีก
เฮ้ยตัวลอย
ฉันหมุนน่ะฉันหมุนน่ะฉันหมุนน่ะ
โอ้ย
ตายแล้ว
เฮ้ย
หลบมาหลบมา
กระสุนหมดไอ้เหี้ยกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด
โดดปิดนะโดดปิดทางปิดทาง
ตาย
โอ้ย
ปิดทางออกนี่ที่ทางเข้าอ่ะปิดทางออกไว้ข้างบนข้างบนตัวหนึ่งนะเห็นหรือเปล่า
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ดันขวาดันขวามาบิลิฟ
ลั่นใช่ไหม ตายลั่นใช่ไหม สวยห้าเจ็ดมันตาย โอ้เราตายหมดเลยเหรอวะ เอาเราอยู่เอ มันตายมันเหลือหนึ่งมันเหลือหนึ่งมันเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง ต้องเก็บธงคนหนึ่ง ไว้กระสุนกูหมดเว้ย แล้วตัวไม่เกิดอ่ะ
ครบฉันหน่อยอ่ะครบฉันหน่อยอ่ะ ชิวๆหวานเจี๊ยบอ่ะ
สาหัสข้างล่างข้างล่างท่านท่านรีไวล์ข้างล่างท่านท่าน ข้างล่าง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 เจ็บข้างล่างเจ็บ
ตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
ตาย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 
ท่านท่านธนูอยู่ซ้ายธนูอยู่ซ้ายอ่ะธนู
ตายตายตาย
ไป ข้าปิดให้ตัวนี้ตายตายตาย
เอาธงเอาธงเอาธงเก็บธงเลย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 เก็บธงเก็บธง
เก็บเก็บ
อย่าแยกกันสติหน่อยสติหน่อย
มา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 
สติหน่อยเฮ้ย อย่าแยกกัน
หวานเจี๊ยบอ่ะด้านหวาน
อย่าแยกกันอย่าแยกกันสติหน่อย อย่ามั่วอย่ามั่ว
กันเขาหน่อยนะข้าเก็บธงอยู่นะ
เข้ามากันอ่ะ
ก็อย่างนั้น
เรียบร้อยท่านค่าใส่กล่อง
มารวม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 ที่ไหนกันรอรอรอท่าไหน
มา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 ถอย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 
ลงล่างลงล่างมาลงล่างมาลงล่างมา รอรวมรอรวมครบยังขาดใคร
เลยอะตรงอยู่ไหนอ่ะ
อ่ายังยังยัง
ไม่ไม่เก็บแล้วค่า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 เก็บแล้ว
รอก่อนรอก่อนขาดใครขาดใครบิลีฟอยู่ไหนบิลีฟอยู่ไหน
ให้มันรีบอ่ะ
บิลีป่ะ
บิลลี่ไปไหนอ่ะ
ฮะ
บิลีไปไหน
บิลีฟไปหาบิลีฟก่อนมารวม
นี่
ยังไง
รวมบิลีฟอย่ามั่วบิลีฟมามารวม
นี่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  เฮ้ยมั่วหาไม่เจอเมื่อกี้วิ่งไปไหนกัน
ปืนข้าจะพังอีกแล้ววะ
มาขวาทางขวามาทางขวามาทางขวา
ควันให้ควัน
ขวานะนะขวา
มาทางขวามา
ให้ก่อนเดี๋ยวควันไป
ควันข้างบนอ่ะ
ควันไปควันควันควันไปควันไปควันไป
อ้าวไม่ให้ค่าควันปิดหน้านี่เหรอ
มาแล้วอ่ะมาแล้วอ่ะมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บอ่ะเนี้ย
มาเล่นเลยมาเล่นเลยมาเล่นเลย
เจ็บเยอะน่ะ ช่วยข้าหน่อยช่วยข้าหน่อย
ตายตายตาย
ตายแล้ว ตายอีกหนึ่ง วิ่งมา
ตาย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 มาเชียร์ตาย
หลบหลบหลบมุมหลบมุมดีอย่าลงอย่าลงหลบมุมดี
เข้าหลังเข้า
หน้าท้าย หน้าท้ายแล้ววิ่งเข้าไปในควันหน้าท้ายวิ่งเข้าไปในควันหน้าท้าย
เฮ้ยทำไมช้าจังวะ
ตายอีกหนึ่ง ท้ายหน่อหน้าท้าย ลงหมดลงหมดเก็บธงอ่ะเก็บธงเก็บธงเก็บธง
เก็บเก็บเก็บเดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้
โยนสโมกปิดธงหน่อยอ่ะคนนึงอ่ะ โอ้ควันเราล่วง
ต้องพกมาเยอะเนี่ย
เพราะปืนข้าจะพังอ่ะ
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ท่านเวลาอยู่เวลาอยู่เวลาอยู่
ต่อไปด้วยกัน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 
รอรอข้าด้วยรอข้าด้วยรอข้าด้วยไปพร้อมกัน
หามุมยิงธงหน่อยหามุมยิงธงหน่อยหามุมยิงธงหน่อย
พร้อมยัง
หามุมยิงธงหน่อยหามุมยิงธงมุมยิงธงธงอยู่ไหน
ธงธงมันเก็บไปแล้วรอรอรอเกิดใหม่อ่ะ
นี่ธงมาธง
อ่ะ
เอ้ย
มาฝั่งนู้น
สวยสวยรอรอ
ต้องเล่นซ้ายอ่ะต้องเล่นซ้ายอ่ะ
ตอนนี้ตอนนี้เสมออยู่
บนบนสะพานนะบนสะพานนะ
ท่านพี่อ่ะอ๋อท่านพี่อยู่ข้างหลัง
เขาธนูสองนะอย่าวัดเยอะนะ
มามามาข้าตามมาข้าตามมาข้าตามมา
เอ้ยมันมันเก็บธงอยู่นะ
ดันมาดันมา
โดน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  โดนอีกโดนอีกโดนอีก
ตายหนึ่ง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 
ตรงขวานะไม่ตรงขวามาตรงขวามาตรงขวามา ขวามาขวามาขวา
มาเชอยู่ข้างหลังมาเชอยู่ข้างหลังถ้าปิดมาเชให้ปล่อยปล่อยถ้าปิดตัวมาเชให้
ตายตายตายมาเจตายระวังไม้หนึ่งไม้หนึ่งไม้หนึ่ง โดนโดนโดน มามามาเชมามาเช็ค
ตายหนึ่งอ่ะเสร็จแล้ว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  เอาขวาเอาขวาทุกคน
แล้วฉันหลบอ่ะแล้วฉัน
หลังหลังหลัง
ฟังฉันเอาขวาเยอะมากมากตายหนึ่งตายหนึ่งมากตาย
ซิกแซกอ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้ท้ายแล้วท้ายแล้วตัวนึงอ่ะตายหนึ่ง หลบฉันหลบฉันตัวท้าย ท้ายแล้วท้ายแล้วฉันโดนธนู ล่วงหมด ชิวอะชิว
ตัดธงอย่างเดียวอ่ะตัดธงอย่างเดียวเอามุมเห็นธงหน่อยขอมุมเห็นธงหน่อย ขอมุมเห็นธงหน่อยเห็นธงไหม
ยิงตัดอยู่ยิงตัดอยู่ตัดอยู่โดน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 ตัดแล้ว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 ข้าตัดให้แล้ว
สวยสวยสวยพอพอพอตัดอย่างเดียวตัดอย่างเดียวรอรอรอ รอก็มาเราก็มาพวกเราอยู่ไหนเนี่ยแยกกันแล้วเนี่ย
อยู่บนหลังคาอยู่บนหลังคาสองตัวนะหลังคาหลังคาสองตัวนะ
เห็นมุมไหมเห็นมุมไหม
เห็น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 
หลังคาสองตัวท่านหลังคาสองตัวก่อข้ายังไม่มา
โดนไปสามเมตรนะข้างบนอ่ะ
ไม่ได้ไม่รอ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 ตัดธงตัดธงให้
ตัดธงอย่างเดียวตัดธงอย่างเดียวไม่ต้องดันตัดธงอย่างเดียว
นั่นมามามาดันมา
ตัดให้อยู่ตัดค่าค่าเบรกธงให้อยู่
ทางไหนทางไหนทางไหน
หลังขวาหลังมาขวาหลังดันมา
ทำมายัง
ห้ามไปซ้ายเด็ดขาดอ่ะ
นี่นี่ข้างหน้าข้างหน้าเราข้างหน้าเรา
อยู่หน้าบ้านนะอยู่หน้าบ้าน
อยู่หน้าบ้านนะ
ข้างหน้าเรา
นี่นี่นี่อาโดนฟันอ่ะช่วยหน่อยช่วยหน่อย
นี่มาแล้วมาแล้ว
รวมหนึ่ง
อ่ะฉันเสริมมาฉันมาเสริมมา
ฉันฉันทำมาเชให้อ่ะเชมาท้ายอ่ะ
ข้างหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าเวลิฟหลังเข้าท่าน
มาเชวิ่งหนีมาท้ายแล้วมาเชวิ่งหนีมาท้ายแล้วอ่ะล่วงมาเชล่วงอ่ะ
เบ้งเบ้งเบ้ง
หมดตาย
ตัวท้ายแล้วเก็บมีใครมีใครบอกเพื่อนไปเก็บธงให้หรือเปล่าอ่ะ ล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงล่วงล่วงไปไปไปกลับธงอ่ะกลับธงกลับธงกลับธง
สามนาทีแล้วสามนาที หลังมันมาดันมาเว้ย จิว
เราก็ดันมาเลยไปเก็บไปเก็บ
กระเป๋าข้า
มามามาข้างหน้าเลยมาดันมาเลยดันมาเลย
ดันมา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 
ยิงบนสะพานหน่อยอ่ะยิงบนสะพานหน่อยยิงบนสะพานหน่อย
ใหญ่เขา ใหญ่เขาดันมานะท่าน
ท่านเดี๋ยวรถไปที ท่านมีระเบิดระเบิด
ควัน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 หน่อยควัน
ปาหน่อยอ่ะระเบิด
นะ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 ตัวนึง สามเมตรสองเมตร จะตายแล้วจะตายแล้ว หลังบ้านหลังบ้านตัวนึง
หลังบ้านตายหลังบ้านตายหลังบ้านตาย
เฮ้ยพี่พี่พี่แป๊ะ
ธนูป้าธนูมาข้างหลังข้างหลังท่านรีวายท่านรีวายธนูมา ข้าโดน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 ข้างหลังข้างหลังข้าโดน ข้าโดนมาเช
ตายหนึ่งหมด
อีเวนเอ้ย
มีอีกหนึ่งอ่ะ ตาย
ตายอ่ะ
เก็บธงเก็บธงแล้วถอย
เป็นไงเจ้าโฮปีฉันโผล่มาจากพุ่มอ่ะ
กะแล้วว่ามันอยู่ข้างหลังเว้ยได้ยินเสียงเหมือนกับไอ้ธนูฝึบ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 พอหันมาไอ้รีวายอยู่ข้างหลัง รีวายมันโดนข้างหลังเว้ยมัน เฮ้ยเมื่อกี้นี้ เออมันเอาข้างหลังมันเข้าข้างหลังมาเมื่อกี้เนี้ย โหโดนแม่งโดนแม่งอีกอะ คิดท่านไม่ไม่บอกข้าเลยว่าข้างหลังมา
ไม่เห็นอ่ะเมื่อกี้ข้าโดนข้างหน้า
การขึ้นต่อ
โหมันยิงกดจุดเกิดเลยอ่ะ
ไปท่านดันดันลงไปเล่นเลย
ดันแม่งเลย ไม่ทันแล้ว
เยอะนะกลางสะพานเยอะหลังคาหลังคาตัวนึง
เลย
ฉันแบบฉันนินจาจัดอ่ะฟรีอีกหนึ่ง
โอ้ยเหี้ยปืนกูไม่สลับ
เอาสองหนึ่งอ่ะฉันให้มันลุมสองอ่ะฉันฟรีจัดอ่ะ
เบ่ง
ดูดิดูฉันสองหนึ่งสิแกดูฉันสองหนึ่งสิแกอย่ายิงสิฉันขอสองหนึ่งเนี่ยฉันฆ่าแกเลย
ฉันเอาสาม
แกทีมเหรอ
ฉันเอาสี่ฉันเอาห้า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาให้หกคิว
โอ้โดนเลยนะ ช่วยอะแต่ว่ามันติดทางบล็อกอะมันแคบอะ
เราโดนเขาเข้าหลังตลอดเลยอะท่าน
แต่เมื่อกี้ตรงตัวสะพานที่แชงยิงไปสามนัดอะที่บอกมันหลังบ้านตายข้าไปปิดให้แล้วไงแต่ที่สุดท้ายข้าโดนขวาอ้อมอีกที
โอเคเวลาลงเกมกันนะลงเกมกันนะ จบเกมก็อันนี้นะ
ขอโทษนะครับขอโทษด้วยนะครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับพี่ขอโทษนะครับ
ลงเกมครับขอโทษครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอโทษนะครับ
โอเคจีจีทุกคนในไทยครับในไทย
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาเป็นนะโอเค